อ๋อใช่ไหมใช่ไหมคะ ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ ขอเจริญธรรมญาติพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ สุกัญญาพัฒนโชติอ้อย ชื่อทางธรรมน้ำใจศิลป์ค่ะ ก็วันนี้จะมาส่งกันบ้านเรื่อง กิเลสมันอยาก ออกไปเต้นนะคะ ที่บ้านลาดที่บ้านลาดวันนี้มี เรื่องคือมี ที่เวทีเพื่อฟ้าดินนะคะมีหมอลำใช่ไหมคะแล้วก็ <laughs> มีเพลงก็ พอมีหมอลำขึ้นมามันนึกถึงสมัยก่อนพอหมอลำขึ้นก็จะออกไปลำไปเต้นแต่พอมาอยู่ที่นี่มัน ไม่กล้าค่ะเพราะว่าเราก็กลัวว่าจะผิดศีลนะคะแต่ก็มี ยกไม้ยกมืออยู่ตรงหน้าเวทีบ้างอะค่ะ ก็แต่ก็สู้กิเลสได้ค่ะ ก็คือไม่ได้ออกไปค่ะก็แค่นั่งตบมืออยู่ในที่หน้าเวทีอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้
อ๋อนี่เป็นการพัฒนาขึ้นนะคะ เพราะเมื่อก่อนอาจจะแสดงทั้ง กายด้วยใช่ไหมแบบว่ากายเต็มที่แต่ตอนนี้นี่ก็ลดลงแล้วไงคะลดลงแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ก็เจริญขึ้นแล้วแหละแล้วก็สำรวมในระดับที่ว่ามันอยู่ในใจนะออกทางกายเล็กน้อยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นความเจริญขึ้นของเราแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราอยู่ในเราดูสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ตรงใจเราก็เห็นแหละเรายังไม่ได้ตั้งล้างมาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเห็นตรงหน้ามันเป็นผัสสะตรงหน้าแล้วเราก็ประมาณการกระทำที่พอเหมาะในใจมันยังล้างไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
ก็ ก็ ใช่ค่ะ
พิจารณาล้างตามลำดับค่ะ
ก็กิเลสบอกว่าทำไมไม่ออกไปออกไปเลยแต่ก่อนนี้เธอไม่เป็นอย่างนี้นะ
อืม
<laughs> พอเธอได้ยินเสียงหมอลำหรือเสียงเพลงเธอ จะกระโดดโลดเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้อยู่
เนี่ย
ที่นี่ก็เลยแบบต้องสำรวมเธอต้องสำรวมนะก็บอกกิเลสมันว่าเธอต้องสำรวมเธอทำไม่ได้แต่ในกิเลสมันบอกต้องออกไปเดี๋ยวนี้ต้องออกไปเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> ก็สู้กิเลสจนได้ค่ะก็คือแค่นั่งที่เก้าอี้แล้วก็ตบมือเฉยๆค่ะ
<laughs> อืม ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
ค่ะ
เชิญดรเฉงค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกอย่างมีการลำดับขั้นตอนนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้นะคะว่าแต่ละตัวเนี่ย พอเราฟังเพื่อนเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะตัวนี้เราอยู่ตรงไหน บางตัวเราก็สตาร์ตตั้งแต่แรก บางตัวเราก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เราก็สำรวมระวังได้มากขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
พอเราฟังเพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเริ่มมีกำลังใจค่ะ เพราะบางตัวเนี่ยโอ้ยเราอยู่เกือบปลายละบางตัวเราก็มีเพื่อนนะเพิ่งเริ่มเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ความหลากหลายของพี่น้องที่เล่าเนี่ยค่ะ จะทำให้ทุกท่านที่เป็นผู้ฟังนะคะ วันนี้การส่งการบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยทุกคนได้ส่งฟังเพื่อนไปแล้วก็ส่งด้วยตนเองอยู่ในใจอยู่แล้วอะค่ะนะคะ วันนี้คิวไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้คิดว่าทุกท่านได้กำไรแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาอ้อยค่ะวัดลาดยังมี
ค่ะ สาธุค่ะ
ที่จะต้องส่งที่จะส่งอีกไหมคะ
บ้านลาดไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ต่อไปที่อาจารย์เอกค่ะ
สาธุ ปิด
ค่ะขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรราชจุนด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ
ตรงไหน